อ่าครับครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมานะซ่อมรถผมเนี่ยแหละนะครับรถผมตอนนี้อาการคืออันไหนให้โอ๊ตลองดูนะครับเวลาเบรกแล้วกดหนักๆนะครับ ได้ยินเสียงไหมฮะแก๊ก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 นะ ได้ยินไหม แก๊ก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 นะครับตอนแรกเนี่ยเข้าใจว่าเป็นที่เอ่อตัวเขาเรียกอะไรนะบูชปั๊มเบรกหรือหรือไงตรงเนี้ยที่มันคอนนะครับพอเปลี่ยนแล้วก็อาจจะระบีใหม่ก็ยังไม่หายนะก็เลยลองขย่มดูอีกทีปรากฏว่าเสียงไปดังอยู่บริเวณแผงคอข้างในนะครับผมนะครับก็เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยน อะไหล่นะแต่อะไหล่เนี่ยที่เราจะเปลี่ยนนะครับทั้งหมดเนี่ย โอเคนะครับก็จะมีอะไหล่ที่เราจะต้องเปลี่ยนครั้งนี้นะ
เดี๋ยวเลือกให้ก่อนแป๊บนึง
อ่าก็จะมีชุดบนกับชุดล่างนะเอางี้ดีกว่าชุดล่างชุดล่างจะใหญ่เนาะเห็นไหม
อืม ใช่ใช่ชุดล่างจะใหญ่
อ่าอันนี้ชุดบนนะนะครับผมนะครับก็จะมีถ้วย
อืม อ่าดีกว่า
บนล่างแล้วก็ลูกปืนแล้วก็อันนี้ของแผงคอล่างนะชุดล่างก็จะเป็นถ้วยบนล่างแล้วก็ลูกปืนนะครับก็จะเปลี่ยนทั้งหมดชุดนี้นะเดี๋ยวมาดูกันว่าอาการจะหายไหมนะครับเดี๋ยวเราจะถอดแฟริ่งออกมาให้หมดเลยนะแล้วเดี๋ยวเราจะมาลื้อดูกันนะครับผมโอเคละเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับยังไงผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับ ครับตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะทำการถอด ล้อหน้านะแล้วก็ชุดสีนะครับแล้วก็อีกอาการหนึ่งนะที่สังเกตได้ง่ายๆนะครับสังเกตตอนผมโยกล้อนะครับเนี่ย นะครับมันจะมีร่องอยู่ตรงกลางเห็นไหมเนี่ย เนี่ยมันจะไม่มันจะไม่มันจะไม่เอียงซ้ายหรือเอียงขวานะเนี่ยมันจะอยู่ในร่องตรงกลางพอดีเลยนะครับเนี่ยอย่างนี้คือ เอ่อบูลูกปืนคอสึกแล้วนะครับ ครับก็เดี๋ยวเราจะถอดแฟริ่งออกให้หมดเลยนะแล้วเดี๋ยวจะมารื้อเปลี่ยนกันดูนะครับ ครับ เราต้องถอดบนแบบนี้เลยนะแล้วก็เอาตัวชุดบนของแผงคอเขาเรียกอะไรแผงคอไหมเนี่ยเนาะยกขึ้นมานะครับเพื่อที่เราจะถอดตัวเอ่อ ตัวตะเกียบตรงนี้ออกมาเพื่อจะเปลี่ยนบูทนะครับ บูทก็จะอยู่ข้างในเนี้ยบนกับล่างนะครับที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้นะ ก็รถพี่ๆท่านไหนที่ใช้งานมานานๆหรือว่าขนของหนักๆนะครับก็ถ้ามีเสียงหรือว่าเวลาเราขยับแฮนด์แล้วรู้สึกมันมีล็อกตรงกลางอย่างเงี้ยนะครับ ก็ลองเช็คลูกปืนคอดูนะครับผม อ่ะนี่นะครับก็เดี๋ยวถอดมาเรียบร้อยแล้วนะครับพักไว้แบบนี้ก่อนนะ ครับก็เดี๋ยวเราต้องต้องถอดโช้คออกก่อนนะ ให้มันเหลือแต่แผงคอเปล่าๆนะครับจะได้ทำงานง่ายๆนะครับผม อ่านี้นะครับเวลาถอดนะก็ใช้เครื่องมือเฉพาะแบบนี้นะมันจะเกี่ยวเข้าไปในร่องแบบนี้นะครับผมนะครับแล้วก็เอาตัวล่างจับตายไว้แล้วก็ตัวบนอ่ะไขออกมาแบบนี้นะถ้าใครไม่มีก็ใช้ตอกก็ได้ครับแต่ว่าตัวแหวนเนี่ยมันอาจจะเสียเสียนิดนึงมันอาจจะไม่สวยนะนะครับก็ผมใช้ตัวนี้ถอดนะครับผมนะครับก็เดี๋ยวเราถอดออกมาแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูลูกปืนกันนะว่าเป็นยังไงนะครับ เราจะเห็นลูกปืนแล้วนะเดี๋ยวลูกปืนถอดออกมาปุ๊บตัวนี้จะหลุดออกมาหมดเลยนะเนี่ย อ่า อ่ะก็เดี๋ยวเราจะถอดออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวลูกปืนข้างล่าง อันนี้เราเห็นลูกตัวลูกปืนแล้วนะนะครับ ลูกปืนที่อยู่แผงคอล่างนะครับ แล้วก็อันนี้อยู่แผงคอบนนะครับผมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อน ว่ามันเป็นร่องเป็นอะไรไหมนะ ตัวบนก็ยังไม่ค่อยเสียหายเท่าไหร่นะ จากที่ผมดูนะครับ เป็นไหมเสียหายไหม
เดี๋ยวค่อยเช็คให้เดี๋ยว
เนาะ อันนี้ก็คือเป็นแผงคอที่เราถอดออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตถอดตัวนี้นะ แผงคอออกมาไอ้ถอดตัวลูกปืนออกมาแล้วเดี๋ยวจะมาเช็ดดูกันนะครับ ว่ามันเป็นร่องเป็นอะไรไหมหรือเปล่าหรือเปล่านะครับ อันนี้นะครับ ตอนนี้เราเจอปัญหาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นเป็นร่องนะ เห็นไหม นี่นะมันเป็นร่องอยู่ตรงนี้นะ เนี่ย สังเกตดีๆจะเป็นร่องลูกปืนนะครับ โดยเฉพาะฝั่งนี้นี่คือหนักเลยนะเนี่ย อันนี้คือของใหม่นะครับ ที่ไม่เป็นร่องนะ เห็นไหมฮะ จะเห็นว่ามันเรียบไปเลยนะ นะครับ ก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนไหนๆก็เปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนทั้งชุดเลยนะครับพอถอดออกมาทั้งทั้งคอแบบนี้แล้วนะครับผม อ่ะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นอ่าลักษณะของฝาครอบถ้วยด้านบนนะครับ ของแผงคอด้านล่างตัวนี้นะ เนี่ยจะเห็นได้ว่ามันเป็นลูกปืนมันกัดจนเป็นแบบ เป็นร่องลงไปเลยนะ เห็นไหมฮะ นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอันใหม่นะครับ อันใหม่เขาจะไม่มีร่องเลยนะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนนะครับผมนะครับ เอ่อร้านนี้เป็นของตัว
ชุดบน
ชุดบนยังโอเคอยู่นะ แต่เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวเราอาจจะเก็บอะไรอันนี้ไว้สำรองนะนะครับ ชุดบนก็ยังถือว่าโอเคเลย ไม่มีรอยเลยนะครับ เพราะว่าไม่ได้รับแรงเยอะนะครับผมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะต้องทำการตอกอันนี้ออกเนาะ ตอกยากไหม ไม่น่าจะแน่นมากเนาะ
ไม่ไม่แน่นเท่าไหร่
อ่าครับ เนี่ยค่อยๆตอกออกแล้วนะครับ เนี่ย น่าจะหลวมด้วยแหละ เพราะว่ากระแทกเยอะไปหน่อย ถามว่าเปลี่ยนยากไหม เปลี่ยน เปลี่ยน ไม่ยากนะแต่ต้องรู้ขั้นตอนการถอดแฟริ่งชุดสีต่างๆ
ไม่ยาก
แล้วก็ตัวแผงคอแค่นั้นเองนะครับ เลือกใช้เครื่องมือให้ถูกกับงานนะครับ มันก็จะถอดง่ายนะครับ ถ้าไม่มีตะบี้ตะบันต่อก็พังหมดนะครับ เนี่ยครับ ค่อยๆทำนะ เดี๋ยวเราต่อออกให้หมดนะครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรา ทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็จะใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับผม นี่ก็เป็นจาระบีนะ ก่อนใส่ก็ทาจาระบีก่อนนะครับ ข้างบนข้างล่างเลยนะครับ ลูกปืนเก่าแตกไหมอ๋อลูกปืนเก่าไม่แตกเนาะ แต่น่าจะน่าจะน่าจะสึกหมดแล้ว ดูจากสภาพนะครับ ก็ ผมไปขนปูนด้วยแหละ มันก็เลยพังไวนะครับ ขนปูนขนเศษปูน <laughs> หนัก พังเร็ว โดยปกติก็ใช้ได้อันคันนี้ก็ใช้มานานแล้วนะ ตั้งแต่ปีหนึ่งสามนะ ปัจจุบันตอนนี้ปีสองพัน ยี่สิบสองนะครับ ปีสองพันยี่สิบสองก็เกือบสิบปีแล้วนะครับ เพิ่งจะมาเป็นตอนช่วงปีหลังนี้นะครับ ผมก็ถือว่าทนนะ นะครับ เนี่ย อันนี้ก็จะตอกอย่างนี้เลยนะ เนี่ยครับ อันนี้นะครับ ตอนนี้ก็ใส่เข้าไปหมดแล้วนะ จะสังเกตได้ว่าตอนนี้เวลาที่เราเลื่อนนะครับ เนี่ยมันจะไม่มีล็อกแล้วนะ เนี่ยมันจะลื่นไปเลยเห็นไหมนะครับ แล้วก็เวลาที่เราล็อกถ้วยอย่างเงี้ย เราล็อกแค่แบบ ให้มันเราตั้งก่อนใช่ไหมให้มันพอดีเนาะแล้วเราค่อยเอาแหวนบนล็อกนะครับผมนะครับ
ใช่ครับตั้งก่อนตั้งก่อน
แค่นี้เองนะ แล้วก็เดี๋ยวเราประกอบกลับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เนี่ยก็จะลื่นแบบนี้เลย นะครับ เออ ลื่นแบบนี้เลยอะ ลื่นเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นของเก่าหมดนะ เนี่ยที่เราเปลี่ยนมานะครับ ที่หลักๆเลยที่เสียก็จะเป็นถ้วยล่างนะ เนี่ยครับ มันจะเป็นร่องอยู่นะครับ เห็นไหมเนี่ย เป็นร่องอยู่ นะครับ นะครับ นี่ก็เป็นลูกปืน ถ้วยบนยังใช้งานได้อยู่นะ นี่ครับ โอเค ก็ประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวเราประกอบกลับนะครับ แล้วเดี๋ยวไปลองขับกันดูว่าจะหายไหมนะ โอเคครับ ตอนนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวลองเอารถลงนะ แล้วเดี๋ยวให้ เอ่อ เขาเบรกนะครับ อ่ะ อ่ะ นี่ครับ เห็นไหม เงียบกริบเลยนะครับ นี่ เงียบกริบแล้วไม่มีเสียงแล้วนะครับ สรุปว่าก็เป็นที่ ในส่วนของลูกปืนคอจริงๆนะครับ กับถ้วยคอนะ ที่เป็นรอยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ย ตัวนี้นะครับผม นะครับ ที่แกะออกมานะครับ นี่อะไหล่ทั้งหมดนะที่เปลี่ยนนะครับผม นะครับ ค่าใช้จ่ายรอบนี้ก็หมดไปกับค่าของประมาณหกร้อย หกสิบตีละเจ็ดร้อยนะครับผมนะครับ อันนี้คือเน้นว่าเป็นอะไหล่แท้หมดเลยนะนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ การเปลี่ยนลูกปืนคอตัวนี้นะ ก็ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับผมนะครับ ก็ลองดูนะ สำหรับพี่ๆที่เจอปัญหาเหมือนผมนะ ก็คือขับรถแล้วแบบเวลาเบรกแล้วมีเสียงกึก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 ที่แผงคออย่างเงี้ยครับ ลองเช็คลูกปืนคอดูก่อนกับถ้วยคอนะนะครับ ก็เปลี่ยนทั้งชุดแบบนี้เลยนะครับผมนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะ ยังไงผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับ แล้วเดี๋ยวไงเรามาเจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ